สวัสดีครับในเวลานี้มันค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมมหาเศรษฐีจากฝรั่งเศสอย่างเปเชนั้นต้องการที่จะปล่อยตัวซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติบราซิลอย่างเนย์มาร์ออกจากทีมให้ได้เร็วที่สุดและทีมใดที่ได้ตัวเนย์มาร์ไปร่วมทัพนอกจากฝีเท้าอันพริ้วไหวของเขาแล้วมันก็จะตามมาด้วยแฟนคลับมหาศาลที่จะแห่ติดตามเนย์มาร์ไปด้วยซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5สถานีต่อไปของเนย์มาร์นักเตะผู้ที่เป็นดั่งพระเจ้าของชาวบราซิลซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ W88 ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรเบอร์ลี่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจแอดมาเลยที่ @w88thz โดยเรามาเริ่มกันที่สถานีต่อไปของเนย์มาร์ทีมแรกได้แก่ทีมจากศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐโดยสำหรับศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐนี่คือลีกฟุตบอลที่กลายเป็นหนึ่งในลีกที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากที่ซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างเลโอเนลเมสซี่ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่และเมสซี่นั้นก็กำลังโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงเลยทีเดียวซึ่งสำหรับเนย์มาร์ที่เป็นหนึ่งในนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์เช่นกันเขาเองก็มีสิทธิ์สูงที่ย้ายไปลงเล่นในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐและที่นั่นมีเงินมหาศาลที่พอจะจ่ายให้เขาอย่างแน่นอนซึ่งการลงเผชิญหน้ากันในสนามระหว่างเลโอเนลเมสซี่พระเจ้าของชาวอาร์เจนตินาและเนย์มาร์พระเจ้าของชาวบราซิลแค่คิดก็เป็นอะไรที่โคตรมันแล้ว สถานีต่อไปของเนย์มาร์ทีมที่2ได้แก่ทีมจากศึกซาอุดิโปรลีกโดยสำหรับศึกซาอุดิโปรลีกนี่คืออีกหนึ่งลีกฟุตบอลที่กลายเป็นหนึ่งในลีกที่แฟนบอลทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะพวกเขานั้นทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงนักเตะซุปเปอร์สตาร์มากมายมาลงเล่นที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งคริสเตียโนโรนัลโดคาริมเบนเซม่าซาดิโอมาเน่เอ็นโกโลกองเต้ลูเบนเนเวสโรแบร์โตฟิมิโนเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชริยาดมาเลสและฟาบินโยรวมไปถึงยังมีนักเตะระดับโลกอีกหลายรายที่มาลงเล่นที่นี่และแน่นอนว่าทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นพร้อมที่จะทุ่มจ่ายเงินค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อล่อใจเนย์มาร์อย่างแน่นอนซึ่งเนย์มาร์นั้นน่าจะสนุกกับการลงเล่นในลีกซาอุไม่น้อยเพราะเขานั้นจะได้ลงดวลกับนักเตะระดับโลกมากมายที่นี่ สถานีต่อไปของเนย์มาร์ทีมที่3ได้แก่บาร์เซโลนาจากศึกลาลิก้าสเปนซึ่งสำหรับที่บาร์เซโลนาพวกเขานั้นให้ความสนใจที่จะดึงตัวเนย์มาร์กลับมาร่วมทัพอีกครั้งแต่ทว่าในเวลานี้มันกำลังเกิดการถกเถียงกันอยู่พอทางสโมสรบาร์ซ่ากับตัวกุนซืออย่างชาบี้นั้นเห็นต่างกันในเรื่องนี้พอชาบี้นั้นกังวลว่าการดึงเนย์มาร์กลับมาจะส่งผลเสียต่อสปิริตของทีมเพราะเนย์มาร์นั้นเป็นนักเตะที่ควบคุมได้ยากแต่ทางสโมสรนั้นอยากดึงเนย์มาร์มาร่วมทัพเพราะการมาของเขาจะนำมาซึ่งรายได้มหาศาลจากสปอนเซอร์ที่หลั่งไหลตามเข้ามาแต่ทว่าอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่บาร์ซ่าต้องเคลียร์ให้ได้ก็คือค่าเหนื่อยมหาศาลของเนย์มาร์มันจะทำให้เพดานค่าเหนื่อยของสโมสรมีปัญหาอย่างแน่นอน สถานีต่อไปของเนย์มาร์ทีมที่4ได้แก่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนี่คือทีมมหาเศรษฐีจากศึกพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้หลังจากที่กลุ่มทุนซาอุนั้นเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรซึ่งที่ทัพสาลิกาดงนั้นมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เนย์มาร์นั้นต้องการคือมีเงินค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับเขาและยังมีโอกาสได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยเพราะการได้ลงเล่นบนลีกที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างศึกพรีเมียร์ลีกมันน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายกับเนย์มาร์ไม่น้อยซึ่งถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลได้ตัวเนย์มาร์ไปร่วมทัพจริงๆเกมรุกของพวกเขานั้นจะยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากและโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์ให้ได้สักรายการก็เป็นเรื่องที่สามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอน และแล้วก็มาถึงสถานีต่อไปของเนย์มาร์ทีมที่ 5 ได้แก่เชลซีจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสำหรับเชลซีพวกเขานั้นอยากได้ตัวเนย์มาร์มาร่วมทัพสักพักหนึ่งแล้ว และบวกกับล่าสุดทางเปเชนั้นต้องการให้ปล่อยตัวเนย์มาร์ออกจากทีม มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นเข้าทางเชลซีเข้าไปใหญ่ ซึ่งที่ทัพสิงโตน้ำเงินครามนั้นมีเงินพร้อมเสิร์ฟให้กับเนย์มาร์อย่างแน่นอน แต่ทว่าในฤดูกาลนี้พวกเขานั้นไม่ได้ไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เชื่อว่าในฤดูกาลหน้าเชลซีนั้นน่าจะกลับมาคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้ง และถ้าเกิดว่าพวกเขาได้ตัวเนย์มาร์ไปร่วมทัพ โอกาสของเชลซีนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น และเกมรุกของพวกเขานั้นจะน่ากลัวเป็นอันดับต้นๆในทวีปยุโรปอย่างแน่นอน